กิเลสบางครั้งไม่ได้มาในรูปแบบที่ชัดเจน แต่มาในคราบของความดีที่เราอาจไม่ทันระวัง เช่น การทำบุญเพื่อหวังชื่อเสียง การพูดธรรมะเพื่อหวังให้คนชมว่าเป็นคนดี หรือการแสดงความเสียสละเพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า สิ่งเหล่านี้คือกิเลสที่แฝงในคราบธรรมะ แก้ได้ด้วยการย้อนมองใจตัวเอง ถามว่าทำเพื่ออะไร ถ้าใจยังมีความอยากให้คนยกย่อง ต้องรู้ทัน ไม่ใช่ห้ามทำ แต่ทำด้วยใจที่ใส ไม่หวังผลตอบแทน เมื่อใจสะอาด การทำบุญก็จะเป็นบุญแท้ การพูดธรรมะ ก็จะเป็นธรรมะจริง ธรรมะไม่ใช่เครื่องประดับ แต่คือแนวทางใช้ชีวิต ที่ทำให้เราลดกิเลสได้จริง ลองเปลี่ยนจากการทำเพื่อให้คนมอง เป็นการทำเพื่อให้ใจสงบ เมื่อใจสงบ กิเลสก็จะค่อยๆเบาบาง และธรรมะก็จะส่องแสงออกมาอย่างแท้จริง